นี่คือบรรยากาศนะครับ ในการล่องแก่งนะครับ จากน้ำจากเขื่อนขุนด่านปราการชลนะฮะ โอ้โหสนุกมากเลย เพราะว่าโซนนี้เป็นแก่งสามชั้นนะครับ นะฮะ เพราะเป็นแก่งสามชั้น ในโซนนี้นักท่องเที่ยวก็จะมาเล่นน้ำนะครับ แล้วก็มาแช่ตัวคลายร้อนนะครับ เล่นห่วงยางกันนะฮะ สังเกตง่ายๆเลยเห็นไหมครับ หลายคนก็มาแช่ตัว คลายร้อนกัน มาเล่นน้ำก่อหินต่างๆนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ โอ้ดีจังเลยครับ นักท่องเที่ยวก็ทยอยนะฮะล่องแพล่องแก่งเขาเรียกล่องแพล่องแก่งสิฮะ ล่องแก่งนะครับ แต่ละลำแต่ละลำมา ดูสนุกสนานนะ แต่รักษาความปลอดภัยได้ดีมากเลยนะครับ ก็มีชูชีพก็มีหมวกนะครับใส่ด้วยนะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆเลย บอกปิ๊กบ้านแล้วก็ครับ <laughs> ปิ๊กอยู่ครับผมนะ แต่ละลำนี่ พร้อมมากเลยครับทุกคน เนี่ยห่วงยางก็เล่นเหมือนกันนะฮะเนี่ย นี่ ก็ดูสนุกอย่างอย่างนะฮะเนี่ย ไม่อันตรายด้วยแล้วก็เล่นน้ำแล้วสนุกด้วยนะครับ ว่าห่วงยางก็น่าเล่นมากเลยนะครับ อืม ไม่ต่างกับล่องแก่งเลยนะครับ เออ ล่อง ล่องแก่งเลยนะ ผมว่าห่วงยางก็สนุกอีกแบบหนึ่งแหละนะครับ จริงๆเราล่องห่วงยางไปเรื่อยๆ แต่ผมว่า โอ้ ได้อยู่นะเนี่ย เออ นี่คือบรรยากาศนะครับ บางคนก็ไม่ใส่ห่วงยางอะล่องตัวเองมาเลยฮะ เออ <chuckles> หลายคน อืม บางคนก็แช่ตรงนี้เลย